Electric, electric shock, electric, electric shock. 전전 전류들이 몸을 타고 흘러다녀. 기절할 듯 아슬아슬
สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ
이 과분해 격격하게 날 아끼는 거다. 블랙홀처럼 빨리 들어가. 끝이 안 보여. 떨어져 쿵.
สวัสดีครับผมวงจุดนัดพบครับ วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยครับ อยากให้พี่ๆมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เองนะครับ
จากใจ ของเธอขอดูหน่อยไม่ว่าจะปัญหาสิ่งใด ไม่ว่าจะนี้เราจะเริ่มยังไงต่อไปจากนี้ ต่อไป เธอคนนี้ เธอทำให้ฉันได้ฝันดีทุกคืนว่าเราเป็นเธอ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องๆนะครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อจินค่ะ
ครับน้อง
ชื่อพรค่ะ
ครับพี่อยากทราบว่าวันนี้ครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีโรงเรียนดูวุ่นวายมากเลยค่ะ ก็อยากให้จัดอีกค่ะชอบ
ก็สนุกมากเลยค่ะ
แล้วอยากจะให้กู๊ดเกมครับมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไหมครับ
อยากค่ะ
อยากค่ะชอบค่ะ
이미 한계를 넘어서 I'm in shock, electric shock. 모든 걸 사로잡은 에너지 그 눈빛 속에 강렬한 레이저 레이저 내 마음 깊은 곳 증폭되는 시너지 대체 끝이 없는.